Premium Series อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ Aston ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้อย่างดีเยี่ยม ทั้งดีไซน์ที่โค้งมน สวยหรู น้ำหนักเบาและบางเพียง 5 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่มีความแข็งแรงบนหน้าจอ 5.5 นิ้ว ด้วยกระจก Gorilla glass 4 กระจกที่แข็งแรงที่สุดจาก Corning ทนทานต่อแรงขีดข่วนมากเป็นพิเศษ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าจอกระจกทั่วไป 2-3 เท่า เมื่อรวมความโดดเด่นทั้งในเรื่องของดีไซน์และความแข็งแรง ทำให้ Aston Premium เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่น่าเป็นเจ้าของ นอกจาก 2 เหตุผลหลักแล้ว Aston Premium ยังมาพร้อมกับกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ชุดเลนส์คุณภาพจาก SONY พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับใบหน้าและรอยยิ้ม ทำให้จับภาพได้ทันทีโดยไม่ต้องกดชัตเตอร์ พร้อมโหมดถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืน โหมดงานเลี้ยง โหมด Portrait และโหมดหน้าสวยสำหรับการเซลฟี่ด้วยกล้องหน้า เพื่อให้ได้ภาพที่ผิวเนียนสวยขึ้นในทันที รวมถึงความสามารถในการถ่ายวิดีโอที่มีความชัดระดับ HD Aston Premium ก็สามารถบันทึกเรื่องราวเก็บทุกรายละเอียดได้เป็นอย่างดี ประสิทธิภาพของ Aston Premium มาพร้อมกับหน้าจอ IPS HD 5.5 นิ้ว หน่วยประมวลผล Quad Core 1.3 GHz RAM 1 GB พร้อม ROM 8 GB เพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุดถึง 64 GB ใส่ได้ 2 ซิมรองรับทุกเครือข่าย แบตเตอรี่ความจุถึง 3,000 มิลลิแอมป์ ระบบปฏิบัติการ Android 5.1 Lollipop ทำให้การใช้งานทั้งโซเชียลมีเดีย เว็บเบราว์เซอร์ เกม แอปพลิเคชันทำได้อย่างลื่นไหล ตอบสนองการใช้งานได้เป็นอย่างดี พร้อมฟังก์ชัน Boost Charge โหมดที่ช่วยให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็วในเวลาที่เราเร่งรีบ รวมถึงฟีเจอร์ Smart Wake การวาดหน้าจอสั่งงาน ก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว เป็นทางลัดในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันง่ายๆ เพียงวาดตัวอักษรภาษาอังกฤษบนหน้าจอ นอกจากนี้ Air gesture ก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ในการเลื่อนดูรายการเพลง หรือภาพถ่ายในแกลเลอรี่ ผ่านเซ็นเซอร์โดยไม่ต้องสัมผัสลงบนหน้าจอ ทำให้ Aston Premium มีความพิเศษมากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไป
จากการที่น้องแปมเนี่ยคือได้มาลองใช้เป็น Aston รุ่นพรีเมียมรุ่นนี้นะคะ ก็คือรู้สึกว่าแบบดีมากอะ่ะ เพราะว่าคือถ้าถามว่าทำไมดีใช่ไหมคะ คือในความรู้สึกของแปมเนี่ยแปมมีความรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยแบบแข็งแรงทนทาน คือสิ่งแรกเลยนะที่แบบลองสัมผัสวันที่ซื้อเลยนะ ก็คือเราก็อยากจะรู้ว่ามันแข็งแรงไหมเราก็มือไปเคาะ เห็นไหมคือมันแข็งแรงเราก็ทนทานมาก คือเราก็แบบเหมือนกับหายห่วงไปเลยว่าแน่นอนว่ามันปลอดภัยแน่ เกิดมันตกหรือมันอะไรขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยมันปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามันแข็งแรง แล้วก็คือกล้อง คือโดยปกติเนี่ยส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายรูปไง คือไปไหนก็ตามจะไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปมาก คือเขาก็มีเป็นโหมดเซลฟี่ ก็คือสามารถถ่ายรูปตัวเองแล้วออกมาแบบเฮ้ยดูดีอะแล้วก็แบบสามารถอัพโซเชียลได้อะไรได้ ก็คืออย่างกล้องของเขาเนี่ยก็คือชัดมาก คือแบบได้ลองไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังเนี่ย กล้องเขาเนี่ยละเอียดจริงๆแล้วก็ชัดมากๆนะ คือใช้ถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยออกมาแล้วสวยอะอัพโซเชียลเรารู้สึกว่าไม่อายเพื่อนอะแล้วก็รู้สึกแบบดูดีอะ คือกล้องเขาเนี่ยชัดจริง ๆ จากที่แบบน้องแบบได้ลองใช้ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลัง แล้วนอกจากนี้ใช่ไหมคะ คือเขาก็ยังมีเป็นโหมดเหมือนกับว่า เช่นพอเราถ่ายรูปมาหรือเรากำลังเล่นโปรแกรมอะไรอยู่เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเป็น Air gesture ก็คือสามารถแบบใช้มือเนี่ยพัดไปเบาๆแบบเนี้ยปัดไปเบาๆมันก็สามารถเลือกไปเมนูอื่น สามารถทำอะไรได้ แล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นเนี้ยเขาก็แบบมีสีให้เลือกไง คือแปมก็สีเลือกเป็นสี rose gold มา เพราะว่าสี rose gold เนี่ยคือมันเหมือนเป็นสีชมพูที่แปมชอบอยู่แล้ว มันเหมาะกับแปมไหมแปมก็เลยแบบเลือกสี rose gold มา แล้วก็ที่สำคัญคือตอนที่แปมซื้อมาเนี่ยราคาไม่แพงเลย ราคาถูกมาก แล้วก็ทำให้แบบรู้สึกว่าฟังก์ชันการใช้งานที่มันครบครันเนี่ยทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเลือกมือถือเครื่องหนึ่งขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากอะเราใช้เครื่องนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าคุ้มค่า คุ้มค่าจริง ๆ กับราคานี้คือใช้แล้วแบบคุ้มสุดๆอะ คือ ตัวนี้ดีจริง ๆ คือถ้าแบบไม่ได้มาลองก็คือจะไม่รู้ไงแต่สำหรับแบบเนี้ยคือมันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
และนี่จึงเป็นความพิเศษที่มากกว่าความพรีเมียมบนสมาร์ทโฟนที่แข็งแกร่งแต่บางเบาทั้งดีไซน์และราคาที่หาซื้อได้ในหลักพัน